จ้า สวัสดีค่ะช่องเอกกี้ซียูค่ะ
ก็ดีแล้วก็อยู่แล้ว เออ
บ่าวเคยแล้วตอนไม่สบายก็อยากนอนเนาะพี่บ่าว
เออ ให้รุมหายิงอยู่ดิ
ฮะโอ้พระเอกได้เท่าไหร่
อ่า
ก็มาก็ดูเราไปเลย
ร้องเลยไหมวันนี้พี่บ่าว
ก็ไม่แน่นะก็ดูไปเลย
มาแล้วมาแล้ววันนี้พี่บ่าวเรามาแล
โอ้ ดูอาการก่อนใช่ไหม
้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่มั่นใจพร้อมไม่พร้อมอ่ะ
อ๋อแต่ว่าเสียง
อ่า
เสียงยังแปลกๆอยู่นะ
ใช่
อืม
กินน้ำอุ่นเยอะ
ไม่รูดบอก
นะ รถรถ
ๆเออโชว์
โอ้โชว์อีกแล้ว
มันมันมันแตก
โชว์เอฟ
แตก
ซี
ในทีมงานอะไปเลยไอ้กี้ไปเลย
ไป ทำธุระข้างนอกค่ะ
เหรอ
จ้า
ว่า
เหรอ
ส่วนตัวไปซื้อของ
เออ
บอกไม่ได้
โอ้
เหรอ
ซื้อของเขาร้านบอกไม่ได้
เหรอโอ้
โอ้นะ
ใช่
ซื้อของร้าน
เสียง
อืม
เสียงพี่จาว่ะ
อ่าเสียงลุงจ่าแบบแตก
อืมต้องกินน้ำอุ่นเยอะ
แตกหนุ่มแล้วนะเนี่ย
ไม่เสียง อาการเนี่ยกินมันหาย กินสองสองอย่างนะ
ๆกินอะไรสองอย่าง
รักษาผมกินแค่น้ำอุ่นกับฟ้าทะลายโจรสองอย่าง
อืมนั่นแหละเจ้ากินน้ำอุ่นเยอะ
อย่างอื่นผมไม่ได้หมอไม่ไม่ได้ไปหาหมอเลย
แล้วอาการดีขึ้นไหมคะตอนนี้
ดีแล้วดีแล้วนี่
อ๋อปวดหัวตัวร้อนไม่มีแล้ว
ปวดหัวไม่มีแล้วเหลือแต่เจ็บคอนิดหน่อย
อืม
ๆนั่นแหละกินน้ำอุ่นแล้วก็ฟ้าทะลายโจร
เออ เออนั่นแหละสองอย่างพอแล้ว
อืมก็หายแล้ว
น้ำน้ำน้ำอุ่นสำคัญมากน้ำอุ่นเนี่ย
อืม
ใช
อืม่ผมว่านะส่วนตัวผมนะ
วันนี้ว่าเขาจะว่าจะพากินโค้กกินอะไร
ไหนล่ะไหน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 
โอ้บอกเลย
ขนมอ่ะ
ไม่น้ำอุ่นนะมันกินได้ทำให้แบบ
เออนะ
เราโล่งไงพี่บ่าว
ใช่ละลาย มันจะอาการ ว่าผมหนาวหนาวร้อนใช่ไหมถ้าน้ำอุ่นเข้าไปมันจะ
อืม
มันจะไม่หนาวร้อนมันจะจะสบายเลยคันนี้
ใช
เจ้าห่น้าหนาวร้อนๆด้วยบอกช่วงนั้น
หนาวร้อนดิ
อ่า
หนาวปุ๊บก็ร้อนปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อน
โอ้โห เออ
เดี๋ยวครึ่งตัวร้อนครึ่งตัว
ได้อาบ
เยอะ
เอา
น้ำไหมพี่บ่าว
อาบอยู่
<laughs> ยังไง
มันเสียหายนะไอ อาบอยู่
แต่มันเมื่อย
สองวันอาบอาบอาบครั้งหนึ่ง
พี่บ่าว
อืม
เป็นไข้กี่วันแล้วนะ
สองวัน
สองวันเองเนาะอืม
อืม
ไม่ลงคลิปสองวัน
ก็ ใช่
แต่แต่แต่ร่างกายแกดีเนาะ
อืม
นะ
เรานี่ต้อง
เป็นอาทิตย์เนาะ
ต้องต้องไปหาหมออ่ะ
ค่อย
ผมไปหาหมอ
อาทิตย์กว่าไวมากเลย
เออก็คืออาการเราแย่กว่า
ใช
ไม่อย่าเพิ่งสรุปเย็นนี้ไม่รู้หนักเปล่าไม่รู้
่
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวดูดูตอนต่อไปก่อน
ไม่มันหายเลยแหละท่านเจ้าลุกได้
ใจสู้
เออ
แล้วน่ะ
มาก
อืม
ไปดูตอนต่อไป
อืม
ใช
นะครับผม
่
อืม
เราเป็นรู้สึกว่าหนักนะ
พี่บ่าวก็ลุกไม่ได้
เหรอ
เออพี่บ่าวเป็นรู้สึกก็ไม่ค่อยหนักเลย
เลย
โอ้ไม่หนักพี่สองสองวันก่อนหนักนะ
ผมไม่บอกใคร
เออ
เจ้า
ผมนอนอยู่คนเดียว
เออนอน
นั่งกองดากอยู่
จับตัวไม่ได้เลยเลยเออ
ขยับตัวไม่ได้เลย
ไอ้กีเบ้าเบ้า
โดนไล่เลย
ข่าวดีข่าวดีเออไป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  ดูข่าวดีเออไปไป
พี่บ่าวเคยแล้ว
ขึ้นเออแล้วแล้วเออบอกเขาก่อนว่า
เออ
ไอ้กี้ มาข่าวดีข่าวดีคนจะตายกันข่าวดี ดีก็ดีเถอะไหม
ลุกไม่ไหว
เออ
เพราะว่าลุกไม่ไหวเนาะ
ช่วงนั้นไม่อยากได้อะไรแล้วนั้นนะเออ
เออ
ช่วงนั้นไม่อยากได้เลยละ
ใช่
ลุกไม่ไหวปวด
แต่แต่ตอนนี้เริ่มอยากได้แล้ว
เหรอ
เออเร็วแล้วใช่ไหม
เอ็น ปวดกระต้นกระโตเนาะเมื่อยเนาะ
เออ ไอ้ต้น
โอ
เฮ้ยโทนยัง
พอแล้ว
้ย
จำได้เนี่ยดีแล้วโทนยังจำได้น่ะ
พอแล้ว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 
เออ ดูดูดู
พอแล้ว
คิดถึง
ทน
อืม
อืม
โอเคแล้ว
นี่ในเอฟ
ค่ะ
ซี
โอ้มาถึงก็เสร็จเนาะ
เป็นไงบ้างคะพี่บ่าว
โอ้สวยเลย
ไม่มาสองวัน
ฮะ
ไม่มาสองวันเปลี่ยนไปเยอะไหม
สองหรือสาม
สองสอง
สอง
บอก
เออ เออเป็นก็โอเคอยู่
เปลี่ยนไปเยอะเท่าไหร่
อืม
อืมตอนนี้พี่บ่าวกำลังตรวจงานนะคะ
ใช่ไหม
เออไม่ได้ตัวอะไร
ตรวจงานก่อนตรวจงานลูกน้องก่อน
อืม
เออ นายให้ดีเลย
ก็พอได้อยู่เนาะ
อื ม
เออนี่นายให้ดาวเดี๋ยวเราติดชมชมติติติก่อน
เออ
เออ
เอาชมดีกว่า
เออ ติติก่อนติก่อน
ชมดีกว่า
อืม
นี่ก็ยาวเลยเนาะนี่ยาวนี่นี่
ใช่ไหม
อืม
ตัวนี้ไอตัวเชราเนี่ยตัดสั้นเกิน เดี๋ยวค่อยไอ้กี้มาก่อน
อ่า
แต่ข้างหน้าสวยเนาะ ดีชอบเลยตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยสวยเลยเนี่ย
สีมันตัดกันเลยใช่ไหมลุงจ๋า
ใช่มันมีแรงไงมันจะดูดีไง
อืม
อืม เดี๋ยวเลย
พี่บ่าววันนี้ก็
โอเคนะครับผม โอเค
สวยงาม
สวย
โอเคแล้ว
<laughs> โดยรวมโอเคเนาะ
เออ กัน
ก็มาเดินดูนะคะร้านค้า
ไหนขนม ไหนขนมอ่ะ
ก็บอกว่า
เออ
เอาขนมให้ลุงบ่าวเอามากินแล้ว
เร็ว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 
จะได้หายไอ
เร็วเอาขนมยกมาให้ลุงบ่าวเร็ว
เออ ผมเล่นมากินอ่ะ
พี่นายก็มาแล้วพี่แดงมาแล้วน้อง
ครับผม
ก็มาแล้วพี่ก้าวก็มาแล้วเดี๋ยวแต่
อ่
ลุงบ่าว
ออน
า
ก็จะกิน
พี่กัปตันแล้วก็
ทุกคนนะ
ขนมเลยนะเอฟ ซี มาถึง
ไป
ตรงหน้างานตรงนี้ก็
ทำธุระหรือว่าไปซื้อของไป
วันนี้อยู่นี่ทั้งวันบ่
ลุงจ่ามาแล้วเนาะ
นะ
เอ่ออา
หรือว่า
กัปตัน
กุสุมานะคะเดี๋ยวก็ค่อย
สักพักอาจจะกลับไปนอน
กัปตันไปกับพี่เอกเนาะ
เออไม่แน่เดี๋ยวดูก่อน
นี้อาจจะได้ขึ้นมุงหลังคา
ถ้าไหวก็อาจจะอยู่
น้องไอซ์ก็อยู่ที่
อืม
ที่เมื่อ
ไม่ไหวก็
นี่เนาะ
วานเนาะ
กลับไปนอน
ขึ้นหลังคา
อืม
น้องเอิร์ธอยู่ที่นี่
ถึงแล้วก็ หมดงานก็ต้องหยุด
นี่นะเอฟ ซีพี่บ่าวครับ
ตามที่เห็นเลยค่ะ
ต้องตัด
ทุกคนอยู่ที่นี่ยกเว้นแต่ว่าพี่เอก
ตัดตัดตัวนี้ตัดใช่ไหม
กัปตันน้องปอนยังอยู่ที่นู่นเนาะข้างนอกนะคะ
เดี๋ยว มาตัวไหน
ยังไม่มากัน
เดี๋ยว
ตกนะคะ
เอางี้เอามุงบนก่อนได้ป่ะ
อ่าตอนนี้ก็คือแบบ
รอ
อยู่กันครบทีมแล้วตอนเนี้ย
เออมุงบนบนก่อนตัวนี้มันยิงเนี่ยมันยิงน็อตสบานยิงได้ตัวนั้นยิงได้ป่ะยิงได้เนาะ
เสื้อกันฝนนะคะแล้วก็
เอาเอาไปไว้ตรงที่โต๊ะเดี๋ยวลูก
ยิงได้ก็มุงมุงแล้วก่อน
ผมว่างั้นแหละ
เออ
แต่ครับต้องตามใจพี่เลย
เออเดี๋ยวอีกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย แต่ตัวนี้มันยิงได้ก็ว่ามุงตัวตัวบ้านก่อนใช่ไหมล่ะ
โอ้ไม่ใช่ผมไม่มุงตัวบ้านให้มันเหลือแล้วก็
อืม
ใช่ใช่เออตอนแรกนึกว่ายิงยิงตัวนี้ไม่ได้ไงสว่านเข้าไม่ได้ตัวนี้ไง
มาตัด อ๋อเจ้านึกว่าตรงนี้สว่านเข้าไม่ได้
ใช่
อ๋อจะคิดว่าอย่างนั้น
เออก็ไม่มาถ้าถ้าเข้าได้ก็ยิงนู่นก่อน มึงตัดใช่ไหมล่ะ
อ่า มันเข้าได้หมดเลย
เออถ้าเข้าได้ก็โอเค
แต่ว่ามันจะลำบากนิดนึง
เออ
ได้ยินเสียงแล้วเหมือนจะมาแล้ว
ถ้าลำบากก็แล้วก็
มุงข้างหน้านี่แหละก่อนเพราะว่า
มันจะติดตรงนี้เนาะ
ใช่ติด
ต้องมุงข้างหน้าก่อน
ถ้ามุงก่อนติดหลังคาก่อนไง
อ่าทีละลำดับใช่ไหมพี่
นี่นะคะเพราะว่ามันจะซ้อนกันเนาะ
เออ ใช่จะมีสะพานดูเล็กๆอ่ะแต่อยู่
อืม เหมือนเสียงรถคุ้นๆ
เออ โอเค
อยู่หน้าปากซอย
โอเคครับเอฟ ซี ก็
ผมถึงงานก็ตกใจไอ้ทีนะเห็นงานเรียบร้อย
อืมล่าสุดพี่บ่าว
อืม
สวยงาม
ก็มาถึงหน้างานแล้วนะคะ
อืม
ไม่ได้มาสองวันก็เปลี่ยนแปลงตกใจ
ร่างกายอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมอาจจะมาเป็นกำลังใจนะคะ
เออ
<laughs>
ให้เพื่อนๆร่วมงานเนาะ
โอเค
ใช
อาจจะมาช่วยดูช่วยเล็งอะไรเนาะอาจจะไม่ได้ขึ้นด้านบนเนาะ
่ ใช่ ตอนนี้ได้ยินเสียงอ่ะ ได้ยินเสียงมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย เสียงคุณคุณ โอ้มากันแล้ว
อ๋อ
วันนี้นะทีมงานเราไม่ครบหายไปไหนนะมาแล้วนี่ที สามล้อยวบยาบยวบยาบมาแล้วโอ้โหโอ้โห สามล้อดูดิตูดมันจ้ำดินเลย ตูดมันสุยดินเลยนะเห็นไหม
สวีดีเลยอะ
ดูสังเกตดูตูดมัน
มาแล้วนะคะ มาแล้ว โอ้โห เออ
โอ้
โอ้เสียง
โหเสียง
ป๊าด
โอ้ อะไรล่ะเนี่ย
โอ้ยอดเลย
โอ้
โอ้โห
อะไรล่ะเนี่ย
เชิงได้
หนักอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้ยมีเหตุตื่นเต้นนะ ไปดูในคลิป
เมื่อกี้ผมดู
ฮะ
น้อยที่ทำปกคลิปนั้นนะ
ในคลิปเนี่ยโอ้โห
เหรอ
มีเหตุตื่นเต้นอีก
มีระทึกอยู่
ฮะ
ทึกอยู่
ใช
น้อยทำปกคลิปนั้นเลย
ช็อต่เด็ดกันเลย
เอาต้องถ่ายให้เป็นแฟน
เห็นระทึกเหรอ
บอกไว้ผมก็ได้
เขาได้
เจอคนบ้าเหรอ
เอาไว้ก่อน
ต้องเข้าไปดูในคลิป
เห็นเลยฮะเจอ
ระทึกระทึก
ใช่ไหม
คนบ้า
ระทึกเหรอ
ไม่ใช่
ระทึกสุดเลยเดี๋ยวผมปล่อยก่อน
ไม่เกี่ยว
เล่าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ทีมเขียวแดง
ไม่ละไม่ได้
ไม่ได้ต้องไปดูคลิป
อยากรู้ต้องไปดูในคลิปเอาแล้วเกิดอะไรขึ้น
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายก็ได้อ่ะ
ไม่ได้ยังไม่มีใครรู้
ยังยังไม่รู้เลย
นะ เอฟ ซีเมื่อกี้ก็ไปซื้อของมานะ
อ้าว หน้ากัปตันแบบจริงจังมาก เกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับไปซื้อของมาแล้วเกิด้
โอ
นี่ฮะ ถึงบ้านแล้วนะทุกท่านก็
ล้อสามล้อเกือบหลุดเลยสิ
ไม่ใช่
ต้องไปดูในคลิป
ใช่เราจะไม่เปิดเผยอะไรเด็ดขาด
ตายแล้ว
โอ้
โอ้ยถ้าใครไม่ดูคลิปนี้พลาดหนักเลย
อืม
ใช่ใช่
นั่นไงว่าแล้ว
จริง เดี๋ยวรีบปล่อยก่อน
นะก็
นั่นดิ
คลิปอะไรพี่บอส
สงสัยต้อง
ทีมงานไปซื้อของมา
ติดตามกันแล้วแหละตอนนี้วันนี้
วันนี้ทำไมใส่สีแดงกันนะ
นะครับ
วันนี้วันอาทิตย์
โอ้
ต้องดูนะใครไม่ดูนี่โอ้โหระดับมาแดกเลยสองเจ้านะ
ย แดง
เหรอ
อะไรนี่
ไปสีเขียวก่อน
เราก็นั่งขำอยู่บนรถ พี่เจ้านะพ่อกัน
นั่งขำเลยเหรอ
ใช่
โอ้ ล่าสุด
แล้วก็มีลูกพี่มาแล้ว
<laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ล่าสุด
ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาเหรออ๋อรู้แล้ว